มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชายมึงเกิดมาจากอะไรกันไกตะไบหรืออะไรฮะ
หืม
ตอนนี้ฉันก็ลงมาอยู่ที่โลกเนี้ยเอ็งพูดเรื่องอะไรแล้วฉันจะรู้ไหมล่ะไอ้บ้าวันไหว้ครูของคาซึโอะเหรอก็บอกกี่ครั้งแล้วว่าไม่ว่างเลิกโทรมาขายแอมเวย์สักทีได้ไหมไอ้ชายไอ้บ้าไอ้ห้ำหด
ข้างในมีคนอยู่ด้วยงั้นเหรอ
เกิดเป็นฮาโร่มันอยู่ยาก ปูดชีวิตแม่งเครียด
อย่างนั้นเหรอครับลูกชายคนนี้อยู่ป สี่ แล้วสินะครับ
ปูดถูกต้อง
ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปคุยกับผู้ใหญ่ขอวันหยุดให้คุณกลับสุพรรณดีไหม
อะ ซึ่งอีหลีขอบคุณเด้อครับเด้อคุณไบร์ทขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณคุณไบร์ทขอบคุณขอบคุณครับชาบู
เย้ยเออเออคือเออหยุดเถอะครับเออเงยหน้าเงยหน้าขึ้นเถอะนะครับเออเงยสิเออโถ่เอ้
กัปตัน
ชาบู
ย
ไบรท์เองก็รู้เรื่องนี้ด้วยเหมือนกันเหรอเนี่ย
คุณไบร์ทขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณครับ
กันด๊าม กันดั้ม
เป็นยังไงบ้างลูกได้ถือพานไหว้ครูด้วยเหรอสุดยอดไปเลยนะลูกพ่ออ่ามนุษย์เมียให้ห้างานใหม่เพื่อไม่ให้คาโซลำบากใจเลยเออนะเข้าใจไอ้เข้าใจมันก็เข้าใจแต่ว่าตัวย้อยเป็นนั่งไข่ไดโนเสาร์แบบนี้ใครมันจะไปจ้างทำงานอะไรบ้าเออเออออบออบออบเออ ชีวิตแม่งเศร้า
งานงั้นเหรอ หวังว่าเรื่องนี้จะไม่ซับซ้อนไปมากกว่านี้แล้วนะ กันด๊าม กันดั้ม
ฮะแม่เก็บเข้าของหนีไปแล้วเหรอนี่ลูกหมายความว่ายังไงเอาแต่ร้องไห้พ่อฟังไม่รู้เรื่องนะเออถ้าอย่างนั้นลูกไปอยู่กับคุณย่าที่ลำพูนสักพักก็แล้วกันนะเสร็จงานเดี๋ยวพ่อรีบไปหานะเอ้ย อามูโร่คลื่นสมองนายกำลังปั่นป่วนกำลังปั่นป่วนคลื่นสมองนายกำลัง
งาน
ทำงาน
ปั่น
เป็นฮา
เป็นฮา
ป่วน
โร่แบบ
โร่
กำลังปั่น
นี้
เนี่ย
ป่วน
มันก็น่าหนักใจเหมือนกันนะ
มันก็น่าหนักใจเหมือนกันนะเนี่ย
ホワイトベストは名ばかりのブラック職場の館長です。無茶な作戦をしつけられてストレス溜まって部下が殴る。
ฉันตบตามโค้ชเชฉันผิดด้วยเหรอ?